วันก่อนเนี่ยผมคุยกับนักการเมืองพรรคหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ฉากการเมืองจะเป็นอย่างนี้คือเราจะมีตอนนี้ทฤษฎีการเมืองสามก๊กในคนพูดเยอะใช่ไหมครับมีพรรคก้าวไกลอยู่นะครับแล้วก็มีเพื่อไทยแล้วก็มีภูมิใจไทยนะครับซึ่งตอนนี้ในแง่บุคลากรเนี่ยสมมุติสวสีน้ำเงินมีจริงแล้วเชื่อมโยงกับภูมิใจไทยจริงเนี่ย ผมคุยกับนักการเมืองพรรคใหญ่ฝั่งรัฐบาลเขาประเมินอย่างนี้ว่า การเมืองมันจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เป็นพรรคแกนนำในทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกัน พรรคสีน้ำเงินหรือสวสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็จะคุมสวซึ่งสวเนี่ยก็จะมีอำนาจต่างๆในการเอาผิดพรรครัฐบาลได้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการเมืองหลังจากนี้มันจะมันจะขับเคี่ยวกันถึงพริกถึงขิงพรรครัฐบาลเองอาจจะมีการปีนเกลียวกันมากขึ้นเพราะฝั่งฝั่งฝั่งที่คุมทำเนียบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าฝั่งซึ่งไม่ได้คุมทำเนียบเนี่ยคุมสวได้และการคุมสวได้เนี่ยอำนาจมันเยอะจะสอยฝั่งที่อยู่ในทำเนียบก็ได้เนี่ยมันจะมีมันจะมีฉากทางการเมืองที่มันเข้มข้นปะทะกันขึ้นอาจารย์ว่ามุมมองนี้มันมันมันมีมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นไหมครับ
มีอยู่ระดับหนึ่งนะ
อืม
คือหมายความว่าคือสว ร้อยกว่าคนเนี่ยก็ไปเสริมพลังให้กับภูมิใจไทย แล้วทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะแข็งข้อกับทางเพื่อไทยมากขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เห็นชัด อย่างกรณีเรื่องนโยบายกัญชาเนี่ยคุณอนุทินแกก็ประกาศชัดว่าแกจะไม่ลงมติให้
อืม
ในครม.อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนคือมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจมากขึ้น มีหลังพิงมากขึ้น แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าที่จะ ทำอะไรมากมายกับทางพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าภายใต้โครงสร้างแบบนี้เนี่ย แต่ละพรรคเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ก็คงจะต้องไปอยากอยากนะครับอยากที่อยากจะควบคุมกำกับและก็บงการพรรคการเมืองอื่นๆให้อยู่ภายใต้ การกำหนดของตัวเองนะครับเขาก็จะมีความคิดในลักษณะนั้นก็เพราะเขามองว่าตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับเป็น หมากสำคัญที่อีกฝั่งหนึ่งขาดไม่ได้เพราะว่า ถ้าหากว่าขาดพรรคเพื่อไทยไปเนี่ย โอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาล มันก็ยากสำหรับซีกนั้นนะครับสำหรับซีกที่เป็นรัฐบาลปัจจุบันอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางภูมิใจไทยพอมีสวมาหนุนหลังเนี่ยเขาก็เริ่มมีหมากที่จะเล่นเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันคงไม่ง่ายในลักษณะที่ว่าเออถึงแม้ว่ามีสวแล้วเนี่ยแล้วจะไปจัดการเขาเนี่ย มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเวลาจัดการใครเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่อง ที่จะไปร้องเรียนแล้วก็ต้องมีความสมเหตุสมผล ต่างๆและองค์กรอิสระเนี่ย ถึงแม้ว่า เราอาจจะดูการทำงานของเขาแล้วเนี่ยมันมีความโน้มเอียงที่จะอิงอยู่กับทางการเมืองแต่ผมคิดว่าในในระดับหนึ่งเนี่ยพวกองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะต้อง คำนึงถึงศักดิ์ศรีของตัวเองบ้าง ว่าในการที่จะวินิจฉัยหรือตัดสินอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไปตัดสินตาม ตามที่คนหรือว่าประชาชนคิด มันก็คงไม่ได้คือเวลาประชาชนคิดเนี่ย แล้วก็ประเมินเนี่ยตอนนี้นะครับท่านที่ผมฟังฟังเนี่ยคือเขาก็ประเมินว่า บรรดาองค์การอิสระทั้งหลายเนี่ย มัน โทษโทษไม่ไม่ใช้คำว่ามันนะฮะถอน
<chuckles>
องค์การอิสระทั้งหลายเนี่ยเวลาตัดสินใจอะไรตัดสินใจตามความปรารถนา แล้วก็ใช้เหตุผลเนี่ยเป็นเครื่องมือ ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาผมมองในสังคมไทยนะอาจารย์ศิโรตม์มันก็หวนให้คิดถึงนักปรัชญาคนหนึ่งนะก็คือเดวิดฮูมเนี่ย
อืมครับ
แกพูดประโยคอมตะว่า ไอ เหตุผลเนี่ยนะเป็นเพียง แล้วก็เป็นได้ เพียงทาสของความปรารถนาเท่านั้น
อืมอืม
นั่นก็หมายความว่าอย่างชัดเจนว่า ไอ้ความปรารถนาเนี่ยมันเป็นหลัก แล้วก็ไอ้เหตุผลเนี่ยมันถูกใช้มาเพื่อ สนับสนุนความปรารถนา ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเวลาคนไทยมององค์กรอิสระเนี่ยมองในแพทเทิร์นนี้เลย นะครับแล้วก็เทียบที่ไปฟันธงว่าอะไรจะเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ยเพราะว่าคนไทยมีวิธีคิดในการมององค์กรอิสระ ในลักษณะนี้ซึ่ง วิธีการมองแบบนี้เนี่ย มันก็โอเคแหละธรรมชาติของมนุษย์มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ไม่น้อยทีเดียว
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราสร้างสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเราพยายามที่จะให้น้ำหนักของความมีเหตุผลเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะแล้วก็เมื่อมีความมีเหตุผลเนี่ยมันก็จะมีความชอบธรรมในการกระทำต่างๆมากขึ้น เพราะงั้นเนี่ย ไอ้การที่ทำให้คนมองออกว่าคุณเอาความปรารถนามาครอบงำความมีเหตุผลเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียกับองค์กรเหล่านั้นเองแล้วก็ส่งผลเสียต่อระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับมา ทางภูมิใจไทยว่า ตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีความระมัดระวังรักษาภาพลักษณ์
อืม
อย่าให้คน มองหรือว่าตัดสินว่าเขาใช้ความปรารถนาอยู่เหนือ ความมีเหตุผล มากจนเกินไปเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ก็จะเสียหายมากกว่านั้น ก็พรรครัฐบาลก็เหมือนกันนะครับ พรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยก็มีคนมองคือมองอย่างนั้นอ่ะอย่างเช่น คำที่สสพรรคฝ่ายค้านท่านหนึ่งพูดเนี่ยมันก็สะท้อนวิธีการคิดในลักษณะนี้เช่นบอกว่า อะไรนะเสียหน้าไม่ว่าอะไรสักอย่างนะศิโรตม์อะไรนะ
ครับ เสียหน้าไม่ว่าอะไรเนี่ย
เสียหน้า
อีกไหนอะไรอะที่ก้าวไกลเขาพูด
ไม่เสียหน้าไม่ได้
อ๋อค่ะอาค่ะ
เออ
ค่ะ
เสียประเทศเสียหายไม่เป็นไรแต่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรแบบนี้นะ
เออ เออ
อืม ค่ะ
ก็คือคล้ายๆอย่างนั้น
ครับ
อันนี้คือบางทีเนี่ยไอ้ความปรารถนาที่จะผลักดันนโยบายสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อรักษาหน้าตัวเองเนี่ยโดยไม่คำนึงถึงเหตุผล
อื
ว่าจะเกิดประโยชน์ที่แท้จริงแก่ประชาชนได้ มันก็ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะแล้วก็
อืม
มันก็กลายมาเป็นภาพ ที่ ที่ติดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการในแง่ของวิธีคิดของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยมันมีการต่อสู้ทางความคิดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า ทำอย่างไงที่เราจะต้องยกระดับของความมีเหตุผลเนี่ยขึ้นมาในการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยมากขึ้น
อืม
แล้วก็ก็ควรจะเป็นเหตุผลที่อยู่บนฐานของ นักปรัชญาอีกท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือเจเรมี่เบนทัมเนี่ยนะก็คือต้องคำนึงถึงประโยชน์
อืม
ของคนส่วนใหญ่ให้มากที่สุดเป็นหลักซึ่งเป็นจริยธรรมสำคัญ
อืม
ทางการเมืองที่เราจะต้องยึดถือนะครับ
อืม
ค่ะขออนุญาตเสริม
ครับ
มุมมองของอาจารย์พิชัยตรงนี้เนี่ยนะคะ บ้านเมืองเรามาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ย ก็เป็นเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ
อืม
คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยที่มันเกิดปรากฏการณ์สามก๊กที่เด่นชัดขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันมีลักษณะของการโครงสร้างของมันเนี่ยมัน ได้ร่างเอาไว้ให้ วุฒิสภาเนี่ยมีอำนาจเหนือสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจริงๆแล้ว การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาที่เราเรียกว่าวุฒิสภาเนี่ยจะมีอำนาจน้อยกว่าสภาผู้แทนราษฎรเราเห็นจากโครงสร้างว่าประธานรัฐสภาเนี่ยคือมาจากผู้แทนราษฎรใช่ไหมคะแต่ไปไปมามารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันร่างให้ สวเนี่ยมีอำนาจเหนือสส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ลงมติที่จะเห็นชอบให้บุคลากรดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจที่สูงมากแล้วก็ประชาชนไม่ได้ยึดโยงตรงนี้เลยนะคะซึ่งซึ่งดิฉันกำลังจะเสนอว่าต่อไปเนี่ยการเลือกองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยนะคะผู้ที่สมัครเข้ามาเนี่ยต้องแสดงวิสัยทัศน์เป็นสาธารณะก่อนที่ให้สวไปจิ้มเลือกว่าเอาหรือไม่เอาประชาชนไม่ได้ยึดโยงเลยแต่ตรงเนี้ยมันเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับสวอย่างมากแล้วก็ที่อาจารย์พิชัยกังวลในเรื่องของ การใช้อำนาจที่ล้นเกินแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วมันก็ทำให้ทิศทางการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่าอำนาจขององค์กรอิสระแล้วผู้ที่มีอำนาจเลือกองค์กรอิสระมาอยู่ที่วุฒิสภาไงคะนั้นตรงเนี้ยมันจึงเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมากๆที่บอกว่าวันนี้ทำไม
อืมอืม
มันถึงจะเป็นสามก๊กที่ชัดๆเลยก็เพราะว่า ภูมิใจไทยเนี่ยมีอำนาจใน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  สภาสูงเนี่ย
อืม
มากแล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเกมการเมืองไปเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการ
อืม
การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากที่จะต้องปรับโครงสร้างตรงนี้ให้มันได้สัดส่วนอำนาจจะต้องได้สัดส่วนไม่ใช่อำนาจที่มากมายล้นเกินเนี่ยมาอยู่ที่วุฒิสภา
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าตัวดิฉันเป็นสวแล้วมีความรู้สึกว่าอำนาจเยอะๆดี อำนาจเนี่ยมันมันมากแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำลายตัวมันเอง
อืม
แล้วประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของโครงสร้างที่มาจาก รัฐธรรมนูญไงฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้วันนี้ภูมิใจไทยก็มาโดดเด่นนะซึ่งก็
อืม
เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็ก้าวไกล
อืม
มันจึงมีลักษณะของการที่จะเป็นการเมืองแบบสามก๊กแบบค่อนข้างชัดเหมือนกัน
อืมอืมทีนี้ในแง่การเมืองกลุ่มสวอิสระหรือสวพันธุ์ใหม่ของอาจารย์จะ positioning ยังไงเพราะว่าสมมติมันมีศึกระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยอย่างเงี้ยถ้าเกิดในสภาสมมติสวสีน้ำเงินคือภูมิใจไทยแล้วกันนะครับเขาขยับรุกเพื่อไทยมากเกินไปแล้วอาจารย์ไปสวนสวสีน้ำเงินมันจะกลายเป็นอาจารย์ไปไปเข้าข้างเพื่อไทยโดยปริยายหรือเปล่ามันมันจะจะวางบทบาทยังไงการเมืองสามก๊กมันวางบทบาทยากนะอาจารย์อย่างเงี้ย
ในบทบาทของ วุฒิสมาชิกเนี่ยนะคะ
ครับ
เราไม่ได้เป็นศาลตั้งต้นใดๆเลย
อืมอืม
กระบวนการเนี่ยมันจะมาจากสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณก็ ทางทางสสพิจารณาเสร็จส่งมากฎหมายอะไรตางๆแม้ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยศาลตั้งต้นจะอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรบทบาทของสวเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการกลั่นกรอง
อื่ม อืม
นะคะตรวจสอบ ตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะทำตามหลักการ
อืม
อย่าง ชัดเจนโปร่งใสแล้วก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแม้ว่าสวชุดนี้จะไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไข
ครับ
โดยโดยเฉพาะยิ่งกติกาการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะคะมามองว่าอันเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนให้ประชาชนเนี่ยยึดโยงอยู่กับสถาบันนี้โดยการที่ให้เขาเป็นผู้เลือกขึ้นมาถ้าเขาเลือกเข้ามาเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็คือมันมีความสัมพันธ์มันยึดโยงกันนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่สวจะแสดงบทบาทใดๆก็ตามเนี่ยประชาชนก็จะได้เห็นได้รับรู้แล้วเราจะสื่อสารกับประชาชนเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยมันจะไม่ได้หลุดลอยออกไปแล้วก็ไม่ได้ดำมืด
อืม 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 อืม
แต่ประชาชนจะรับรู้ด้วย
ครับ
นั้นการลงมติใดๆ ประชาชนก็จะได้รับทราบ
อืม
นะคะแม้ว่ามันจะเป็นการลงมติลับแต่ผลที่มันออกมาจำนวนนับมันก็แจ้งออกมาว่าผลผ่านไม่ผ่านรับไม่รับนะคะ ประชาชนก็จะได้รู้อยู่ดีดังนั้นตรงเนี้ย
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ ไม่น่าหนักใจ เพราะว่าเราจะทำให้กระบวนการในสภาเนี่ยมันโปร่งใสแล้วก็ยึดโยงอยู่กับประชาชนประชาชนก็จะได้เห็นน่ะว่าไอ้เรื่องนี้เมื่อเข้าสู่สภาแล้วอย่างสมมุติว่ากรณีทับลานเนี่ยนะเราหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะมาศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะ
อืมอืม ครับ
จัดการกับผืนป่ามหาศาลของประเทศไทยเราอย่างไรเนี่ยประชาชนก็จะได้รับรู้การลงมติต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยที่ที่ไม่ชนะแต่ประชาชนก็จะได้เห็น
ครับ อืม
ว่าเราอภิปรายกันยังไงเราศึกษาที่มากันอย่างไรแล้วเรากลั่นกรองกันอย่างไร
อืมอืมอาจารย์พิชัยครับถามเรื่องการเมืองนิดนึงนะครับว่าการเมืองหลังจากนี้เนี่ย คือมันก็ต้องถามเรื่องก้าวไกลนะเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยเรื่องเพื่อไทยก็คุยคุยเรื่องภูมิใจไทยก็คุยคุยสองก๊กแต่เรื่องก๊กที่สามคือก้าวไกลเนี่ยตกลงอาจารย์ประเมินยังไงคือตอนนี้ ก้าวไกลเขาสู้ในแง่กฎหมายเต็มที่เขามีอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์มาเป็นพยานของเขานะครับเขามีการแถลงเรื่องเขาถูกใช้หลักฐานเท็จโดยกกตต่างๆนะแต่เหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขาพยายามจะสู้ในแง่กฎหมายเนี่ยมันมันเหมือนจะ วิ่งหัวชนกำแพงเกินไปหรือเปล่าเหมือนกับว่าไม่มีใครฟังสิ่งเขาพูดเลยหรือว่าผมประเมินผิดอาจารย์มองว่าสิ่งที่ก้าวไกลเขาพูดเนี่ยการมีพยานอย่างอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์หรือว่า บอกว่ากกตใช้หลักฐานเท็จเนี่ยมันจะช่วยเขารอดคดีได้ไหม
ผมคิดว่าเขามีโอกาสมากขึ้นนะอาจารย์ศิโรตม์
อืม
ในการที่จะรอดคดีได้ เพราะว่าคือตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยเขาใช้เหตุผลและใช้หลักฐานใช้ข้อเท็จจริงอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ใช้อารมณ์ เขาไม่ได้ใช้ อื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุผลและหลักฐาน
ครับ
เขาก็พยายามที่จะนำเสนอให้ประชาชนเห็น เปิดการรับรู้ของประชาชน แล้วผมคิดว่า ไอ้ตัวเหตุผลและก็หลักฐานต่างๆที่นำเสนอนี้เนี่ยมันก็ย่อมส่งผลกระทบ ไปยังศาลรัฐธรรมนูญบ้าง นะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านเองเนี่ยท่านก็เป็นหลายหลายท่านก็เป็นครูบาอาจารย์นะบางคนก็อาจจะเป็นอาจารย์ของอาจารย์ศิโรตม์ด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็ หลายท่านก็ก็เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ก็ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าหากว่าแต่ละท่านเนี่ยยังคำนึงถึงความเป็นนักวิชาการของตัวเองเอาไว้ที่ยึดความจริงเหตุผลและหลักฐาน เป็นหลักในการใช้การตัดสินใจเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยจะทำให้โอกาสของพรรคก้าวไกลเนี่ย มีโอกาสรอดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ผมคงไม่พูดรายละเอียดอ่ะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ อะไรล่ะ ที่เป็นอธิการอดีตอธิการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สุรพล
อาจารย์สุรพล
อืม
ได้ ได้เขียนคำแถลงก็ชัดแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรามองตลอดแล้วก็การ แถลงของทางก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ก็ดีหรือว่า ในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่า หลักฐานทั้งหมดเนี่ยผมมองไม่ออกนะถ้าว่าเราใช้เหตุผลใช้หลักฐานแล้วก็ใช้ปัญญาในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะไปยุบก้าวไกลได้ยังไง
อืม
จะจะยุบก้าวไกลได้อย่างเดียวก็คือคุณใช้อำนาจที่ดิบแล้วก็เถื่อน อันนี้ก็เป็น
อืม
เป็นลักษณะอย่างนั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้คุยกับอาจารย์ศิโรตม์อาจารย์นันทนาข้างต้นเนี่ยคือตอนนี้แบบเวลาคนมององค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ย คนก็ก็มองในลักษณะการใช้อำนาจแบบนั้น เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ดีที่ทางองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้ประชาชนคนไทยเห็น ซึ่งที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประชาชนคนไทยนะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาก็จับตามองอยู่ด้วยมีองค์การนานาชาติหลายอย่างเนี่ยเขาก็จะได้ได้รู้ได้ทราบว่าองค์กรอิสระของสังคมไทยนั้นยืนอยู่บนพื้นฐานของอะไร ที่นำมาใช้ในการตัดสินใจ ทางการเมืองที่สำคัญเช่นนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ว่าตัดสินใจออกมาอย่างไรนะ มันก็จะส่งผลต่อตัวการมองหรือว่าภาพลักษณ์ขององค์กรที่ตัดสินใจเองนั่นแหละ ถ้าหากว่า ตัดสินใจแล้วทำให้ ถูกมองว่าคุณใช้อำนาจอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่เสื่อมหนักเข้าไปอีก ซึ่งตอนนี้มันก็เสื่อมเพียงพออยู่แล้วแต่ถ้าหากว่า ยังมีความเป็นนักวิชาการอยู่ ยังมีความเป็นปัญญาชนอยู่เนี่ย แล้วก็ใช้เหตุผลและหลักฐานในการตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยก็อาจจะสามารถกอบกู้ภาพลักษณ์กลับคืนมาได้อย่างน้อยๆเนี่ยในสายตาของบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายสอนมาเนี่ย ก็คงจะดีขึ้นอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
อืม
อันนี้ก็ขอฝากไปแล้วกัน แล้วผมประเมินว่าในขณะนี้เนี่ยผมยังมีความเชื่อมั่นนะ
อืม
ว่าคน เหล่านี้เนี่ยเก้าคนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมากกว่าห้าคนแล้วกัน
อืม
ที่มีความเป็นนักวิชาการและมีความเป็นปัญญาชน แล้วก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ และผมคิดว่าอันนี้แหละที่จะทำให้เกิดการจุดเปลี่ยน ทางการเมืองไทย คือถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลไม่ถูกยุบเนี่ย การเมืองไทยก็จะพัฒนาระบอบประชาธิปไตยมันก็จะพัฒนาเดิน ไปในเส้นทางที่พึงจะเป็นภายใต้โครงสร้างที่มีอยู่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบเนี่ย มันก็จะทำให้การเมืองไทยเนี่ยมันก็จะอยู่ในภาวะที่ไร้เสถียรภาพ ผมคิดว่าทันทีที่พรรคก้าวไกลถูกยุบนะอาจารย์ศิโรตม์
ครับ
ทำนายไว้เลยว่าหุ้นต้องตก หุ้นตกแน่ๆ
อืม <chuckles>
เพราะว่าต่างชาติเนี่ย จะไม่ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความมีเสถียรภาพของการเมืองไทย
ครับ
แล้วก็ก็กังวลอ่ะเพราะว่า มันก็คงจะสร้างความอึดอัดคับข้องใจให้กับผู้สนับสนุน พรรคก้าวไกลอยู่ไม่น้อยทีเดียว
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีการ แสดงออกใน หลายรูปแบบต่างๆที่ออกมา แล้วก็มันก็ยิ่งทำให้สถาบันทางการเมืองไทยเนี่ยมันก็ มีอาการที่จะตกต่ำและก็เสื่อมยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็คือไม่เป็นผลดีกับประเทศ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ก็ฝากไปแล้วกันคิดไอ้ไอ้หลายๆด้านทั้งในเชิงของกฎหมายเองแล้วก็ในเชิงรัฐศาสตร์ที่ประเมินผลกระทบทางการเมืองที่เกิดขึ้น
อืม
ตามมาหลังการ วินิจฉัยหรือว่าการตัดสินเนี่ยนะครับ
อืมอาจารย์นันทนาผมไม่รู้ตอนนี้อาจารย์นันทนาจะพูดเรื่อง
ค่ะ
แนวนี้มันจะได้หรือเปล่าแต่ว่าถามเป็นความเห็นโดยรวมๆไม่ไม่ไม่โฟกัสเรื่องก้าวไกล
ค่ะ
แล้วกันนะครับผมไม่รู้สวพูดเรื่องเรื่องเรื่องแนวยุบพรรคได้ขนาดไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า
เอาเอาเป็นว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่
อ่า
ไม่ต้องถามก็แล้วกันแต่ว่าสนับสนุนแนวคิดของอาจารย์
อ่า อ่า
<laughs> ของของอาจารย์พิชัย
อ่าครับ
คือสนับสนุนแนวคิดที่อาจารย์พิชัยพูดมาทั้งหมด
อืม
แล้วก็สิ่งที่สวจะทำได้นับจากนี้เป็นต้นไปก็คือว่าการกลั่นกรองบุคลากรที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ จะต้องโปร่งใสแล้วก็จะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นเนี่ยได้รับรู้แล้วก็การที่เราจะลงมติในการที่จะเห็นชอบบุคลากรที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระเนี่ยมันจะต้องเป็นการเลือกที่เป็นอิสระจริงๆแล้วก็ไม่ยึดโยงอยู่กับกลุ่มอำนาจใดแล้วก็ทำให้องค์กรอิสระบุคลากรที่เข้ามานั้นเนี่ย
ครับ อืม
สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ โปร่งใสแล้วก็ทำหน้าที่ตามหลักการที่ถูกต้องทั้งหมด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตจะพยายามนะคะเพราะว่าเนี่ยคือองค์กรที่มีอำนาจสูงมากสามารถที่จะให้ความเห็นชอบบุคลากรเข้ามาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแล้วนี่ก็คืออำนาจขององค์กรอิสระที่เปลี่ยนประเทศได้เลย
อืม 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 อืม
นี่ถ้าคนที่เข้ามาเนี่ย ยึดโยงอยู่กับกลุ่มอำนาจเดิมอำนาจใดอำนาจหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ทิศทางของประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปความเชื่อมั่นของทั้งคนไทยและคนต่างชาติจะไม่เกิดขึ้น
อืมอืมอืมอาจารย์พิชัยมองยังไงครับตอนนี้ดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินหน้าเตรียมแจกเงินแล้วเนี่ยคิดว่า บางคนบอกว่ารัฐบาลไม่มีผลงานแต่ตอนนี้จะว่าเขาไม่มีผลงานก็ก็ก็จะลำบากแล้วนะเพราะว่าเขาผ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแจกเงินไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะเดินหน้าทำเรื่องแจกเงินต่างๆนานาแล้ว
ก็เป็นความพยายามที่เอ่ออะไรล่ะจะเรียกว่าเป็นความพยายาม ที่อาจจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์อย่างที่ตัวเองคาดหวังนะ คือหนึ่งก็คือว่าไอ้เงินแค่นี้เนี่ยมันก็คงไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจตามเป้าหมายของนโยบายได้ สองเนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่สร้างผลที่ผลสืบเนื่องที่ไม่คาดหมายเกิดขึ้น
ครับ
ผลสืบเนื่องที่ไม่คาดหมายคือถ้าถ้าฟังบรรดาพวกสสก้าวไกลก็อภิปรายเนี่ยมันก็เห็นชัด ในเรื่องของการที่ไปเบิกเงินดิจิทัลเนี่ย เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่า ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าหากลุ่มทุนใหญ่เกือบทั้งนั้นเลย
อืม
ในขณะที่กลุ่มรายเล็กรายน้อย ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยแทบจะไม่ได้รับประโยชน์จากเงินก้อนนี้เท่าไหร่นักแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นทางเศรษฐกิจได้ยังไงผมก็ยังมองไม่เห็นนะพอยิ่ง
อืม อืม
ยิ่งฟังรายละเอียด ในเรื่องของการเบิกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้เนี่ยมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ไม่รู้ว่า คนค้ารายเล็กรายน้อยเนี่ยจะ ไป เบิกเงิน ได้อย่างไรเพราะตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า สมมติว่า ถ้าเงินดิจิทัลออกเนี่ย ผู้ค้ารายย่อยทั้งหลายเนี่ยเมื่อก่อนก็อาจจะซื้อหมูที่เขียงในตลาดซื้อไข่ซื้อไก่ในตลาดต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อที่ ไอ้พวกอะไรล่ะ พวกร้านค้าอย่างเทสโก้โลตัสหรืออะไรต่างๆแทนมันก็จะทำให้กลุ่มพวก เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ย ขายของไม่ออกอ่ะ
อืมอืม
และจะส่งผลกระทบด้านลบให้เกิดขึ้นตามมาจากนโยบายนี้ แล้วยิ่งเนี่ยยิ่งทำให้รัฐบาลเนี่ย ยิ่งประสบปัญหาหนักยิ่งขึ้นถ้าถ้าไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการขึ้นเงินดิจิทัลนะครับถ้ายังใช้รูปแบบเดิมอยู่เนี่ย หายนะรออยู่
อืม
บอกได้เลย
อืมอืมอืมอาจารย์ธนาตอนนี้บทบาทสวมันทำให้อาจารย์พูดเรื่องการเมืองน้อยลงอาจารย์อึดอัดไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจารย์พูดเรื่องนี้ได้เต็มที่อาจารย์อึดอัดไหมครับอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเอ่อเพิ่งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทสว
ครับ
ก็คงจะต้องเอ่อ เรียกว่าระมัดระวังในการที่จะสื่อสารมากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็มีข้อกำหนดระเบียบอะไรต่างๆที่เหมือนกับว่าก้าวล่วงเข้าไปแล้วมันจะมีปัญหาแต่ว่าไม่ไม่ประชาชนก็ไม่ต้องตกใจนะคะยังไงก็ยังทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบแล้วก็แสดงบทบาทในฐานะสวที่จะกลั่นกรองกฎหมาย ดูแลในเรื่องของการตรวจสอบ ฝ่ายบริหาร คงจะเข้มข้น
อืม
ไม่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเพียงแต่ว่าการสื่อสารอาจจะจำกัดในในบางมิติไปบ้างนะคะแต่ก็
อืม
จะทำหน้าที่อย่างเข้มข้นค่ะ
ศึกชิงประธานรองประธานเนี่ยฝ่ายอิสระมีลุ้นไหม
ถ้าเผื่อว่าทางฝ่ายบ้านใหญ่ มองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการประคับประคองภาพลักษณ์ของสวชุดใหม่แล้วก็มีการจัดสรรบทบาทให้สอดคล้องกับ
ครับ
สัดส่วนต่างๆเพื่อที่จะช่วยกัน ทำหน้าที่แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับสว ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับกลุ่มบ้านใหญ่ที่จะได้ภาพลักษณ์ที่เป็นบวกด้วยนะคะแล้วก็ไม่ถูกมองว่าเป็นการกินรวบ
อืม
นะคะแล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่ มองเห็น เขาเรียกว่าการยึดโยงกับประชาชนนะคะตรงนี้ก็อยากจะให้ ทางกลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยมองตรงนี้นิดนึงแม้ว่าถ้าใช้เสียงข้างมากอาจจะชนะเบ็ดเสร็จ
อืม
แต่จะไม่ได้ใจประชาชนเลยแต่ถ้าเผื่อว่า
อืม
ประคับประคองแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานก็จะสามารถสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับสวได้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ